มีคนผู้ใหญ่มาเตือนผมว่า มีตำรวจเนี่ยนะ จะพยายามหาเรื่องผม นะ นู่นนี่นั่นผมบอกให้เลยว่า ผมท้าเลยครับ นะ สิ่งที่ผมพูดเนี่ย นะครับ ยินดีให้ตรวจสอบครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่พยายามจ้องที่จะหาเรื่องในการที่จะค้นบ้านผม หรือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่พยายามที่จะหาเรื่องค้นบ้านผม หรือจะ จับผมให้ได้ นะ ยินดีครับถ้าผมทำผิดกฎหมาย ผมยินดีให้พี่ณรงค์ผิวพรรณดำเนินคดีผมได้เลย นะ หรือผบ.กิรัตน์พันเพชร นะครับ สั่งใครดำเนินคดีผมก็ได้หรือกองบัญชาการตำรวจนครบาล จะดำเนินคดีผมก็ได้ถ้าผมพาดพิงถึงผบชน เกี่ยวเรื่องของการ ปฏิบัติหน้าที่ที่ผมพูด